ทำบุญอยู่ทุกวันนะบางท่านเองก็ใส่บาตรบางท่านเองก็ให้สิ่งของต่างๆบางท่านเองก็ให้เงินทองการทำบุญให้ทานอยู่ตลอดแบบนี้ทำไมชีวิตณปัจจุบันยิ่งจนลงคือยิ่งทำบุญก็ยิ่งไม่มีจะกินยิ่งจะทำให้ชีวิตลำบากลงเหตุมันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆท่านเองก็อาจจะรู้อยู่นะครับว่า การทำบุญให้ทานนั้นเป็นที่มาของโภกทรัพย์เป็นที่มาของเงินทองแต่พอทำบุญไปแล้วกลับมีชีวิตที่ตกต่ำลงมีชีวิตที่ลำบากกว่าเดิมอีกเหตุมันเป็นเพราะอะไรคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในเรื่องนี้นะครับว่าการทําบุญให้ทานของเราทำไมมันไม่รวยทำไมชีวิตของเรานั้นมันไม่ดีขึ้นก่อนอื่นคุณผู้ชมต้องทราบก่อนนะ,นะครับว่า วิบากกรรมจากการที่เรากระทําดีหรือกระทําชั่วก็ตามการให้ทานนี้ก็เป็นการทํากรรมดีเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนในเรื่องของกรรมและการดับกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมดังนั้นการให้ทานนี้ก็เป็นการเสียสละหรือการให้การแบ่งปันหรือเป็นการละความจรณีมีจาคะนั่นเองแต่การทําบุญให้ทานของเรานี้นะครับ ถ้าชาตินี้เราเองไม่สามารถที่จะหลุดพ้นได้หรือไปถึงนิพพานได้ก็ยังมีเหตุปัจจัยที่จะต้องเกิดอีกและการให้ทานหรือการทำบุญนี้ก็เป็นกรรมดีที่จะนำพาให้เรานั้นนำไปสู่ภพภูมิใหม่อย่างเช่นการมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาเป็นต้นแต่ทีนี้ผลของกรรมดีหรือกรรมชั่วนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันจะส่งผลอยู่สามอย่าง ก็คือถ้ามันไม่ส่งผลณปัจจุบันคือถ้ามันไม่ส่งผลทันควันเลยอย่างเช่นหลายๆท่านเองที่พยายามที่จะทําบุญให้ทานอยู่ตลอดแต่บุญกุศลนี้มันไม่ส่งผลทันควันก็เลยทําให้ชีวิตนั้นต้องได้รับวิบากกรรมเก่าคือกรรมที่สร้างเอาไว้แล้วผลกรรมใหม่ที่พยายามทําบุญให้ทานมันยังไม่ส่งผลชีวิตก็เลยเป็นไปตามกรรมเก่า หรือที่เราเข้าใจว่ากรรมเก่ากำลังเล่นงานอยู่ดังนั้นการทำบุญให้ทานณนะปัจจุบันมันจึงยังไม่มีผลมันจึงยังไม่ส่งผลหลายๆท่านเองก็อย่าไปท้อใจพยายามหมั่นทำบุญให้ทานอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าผลแห่งกรรมถ้ามันยังไม่ส่งผลณนะปัจจุบันหรือยังไม่ส่งผลทันควันมันก็จะรอส่งผลในเวลาต่อมา คือในเวลาต่อมานี้ก็อาจจะส่งผลพรุ่งนี้เมือ่อื่นนี้เดือนหน้าปีหน้าหรืออาจจะชาติหน้าก็ได้เพราะว่าหลายๆท่านเองแต่ละคนนั้นวิบากกรรมเก่านั้นมันก็อาจจะมีมากอาจจะมีน้อยแต่ถ้าเมื่อใดกรรมไม่ดีของเรานั้นมันส่งผลหมดแล้วมันไม่มีจะส่งผลแล้วกรรมใหม่จากการทำบุญให้ทานนี้มันก็จะส่งผล แต่ถ้ามันยังไม่ส่งผลในเวลาต่อมาก็จะรอส่งผลในเวลาต่อมาอีกในเวลาต่อมาอีกก็อาจจะเดือนหน้าอาจจะปีหน้าหรืออาจจะชาติต่อไปก็ได้ซึ่งไม่มีใครที่จะรู้ได้ว่ามันจะส่งผลเมื่อไหร่แต่มันจะส่งผลแน่นอนฉะนั้นคุณผู้ชมหลายๆท่านเองที่ทำบุญให้ทานแล้วเกิดความท้อใจเพราะว่าชีวิตนั้นมันไม่ดีขึ้นเลย ที่มันไม่ดีนั้นก็เพราะว่าวิบากกรรมจากการที่เราหมั่นทําบุญให้ทานนี้มันยังไม่ส่งผลหรือมันอาจจะส่งผลแล้วก็ได้แต่เราเองอาจจะไม่ได้พินิษพิจารณาว่ามันส่งผลมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าการให้ทานหรือการทําบุญนี้มันก็จะมีผลมากมันก็จะมีผลน้อยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าเราทําบุญให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานจะได้ร้อยเท่าถ้าเราทําบุญให้ทานกับคนทุศินคือคนไม่มีศีลไม่มีธรรมจะได้พันเท่าถ้าเราให้ทานกับคนมีศีลจะได้แสนเท่าให้ทานกับคนที่ปราศจากกรรมจะได้แสนโกติเท่าและถ้ามีโอกาสได้ทําบุญกับพระอริยะ คือตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอาหารหันต์หรือพระปัจิเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จะได้บุญนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ดังนั้นเราเองก็ต้องมาพินิษพิจารณาดูว่าในแต่ละวันนั้นทานหรือการทำบุญที่เราทำอยู่นั้นเราทำกับใครเราทำกับสัตว์เดรัจฉานเราทำกับคนทุศิน เราทำกับคนมีศีลหรือผู้ที่ปราศจากกรมหรือผู้ที่เป็นอริยะแล้วหรือเปล่าเพราะการทำบุญให้ทานนี้มันอยู่ที่ผู้รับด้วยถ้าผู้รับไม่มีศีลมันก็ได้แค่พันเท่าแต่ถ้าผู้รับนั้นมีศีลมีธรรมมันก็จะได้แสนเท่าซึ่งผลบุญนั้นมันก็จะแตกต่างกันด้วยฉะนั้นเราเองก็ต้องมาพินิษพิจารณาอยู่ว่า การให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะให้ดอกไม้ให้ของหอมให้ที่อยู่อาศัยหรือให้ประทีปโคมไฟให้อาหารการกินให้สิ่งของต่างๆให้เงินทองนั้นเราให้กับใครเราทำบุญกับใครเพราะทุกๆการทำบุญให้ทานของเรามันจะมีผลยิ่งถ้าเรารู้จักการวางจิตที่ถูกต้องมันก็จะได้ผลมากและได้อนิสงส์มากด้วย อย่างเช่นที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าถ้าเราทําบุญให้ทานไปแล้วเราเป็นผู้ที่หวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมบุญเราคิดว่าเมื่อตายไปแล้วเราจะได้สวยผลแห่งทานที่เราทําไวน้นี้การมีความคิดแบบนี้แล้วให้ทานจะนําพาให้เราไปเกิดเป็นเทวดาได้แต่เมื่อตายจากเทวดาแล้วเราเองก็ยังกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ คืออาจจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดาได้แต่มันก็ยากส่วนมากแล้วตายไปก็นำไปสู่นรกกำเนิดเดียรฉานและเปรตวิสัยดังนั้นการวางจิตให้ทานของเราเนี่ยมันก็สำคัญด้วยหรือถ้าเราไม่หวังผลไม่มีจิตผูกพันในผลเราให้ทานไม่ได้มุ่งการสั่งสมบุญและก็ไม่ได้คิดว่าตายไปแล้วเราจะได้เสวยผลแห่งทานนี้ แต่เราเองอาจจะมีความคิดว่าการให้ทานนี้เป็นการดีพ่อแม่ปู่ย่าตายายท่านเคยทำเคยให้มาไอเราก็ไม่ควรจะทำให้เสียประเพณีก็ให้ทานหรือเราเองเห็นสมณะพราหมณ์หรือพระพิสุสง์ท่านไม่หงหากินเราเองหงหากินได้ถ้าไม่ให้ทานไม่ใส่บาตรมันก็ไม่สมควรเราก็ไปใส่บาตร หรือเราเองอยากจะเป็นผู้ที่รู้จักจำแนกแจกทานจึงให้ทานเหมือนกับฤาษีในครั้งก่อนเราให้ทานไปแล้วก็เกิดความสุขใจเกิดความปลื้มใจในการให้ทานแบบนี้การให้ทานแบบนี้ก็มีผลมากก็จริงแต่มียนิสงน้อยดังนั้นในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในการให้ทานนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าควรจะให้ทานที่ประกอบไปด้วยจาคะคือการสละ คือละความตระหนีนั่นเองคือไม่หวังผลไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมบุญตายไปก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเสวยผลของทานนี้แต่การให้ทานของเราเป็นไปเพื่อการสละเป็นไปเพื่อปล่อยวางเป็นไปเพื่อละความตระีนีการให้ทานแบบนี้เป็นการให้ทานที่ไม่มีตัวตนเป็นการให้ทานแบบอนัตตาดังนั้นก็จะไม่มีผู้ที่รับผล แบบนี้จะได้ผลมากและได้อน,นิสงส์มากพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าถ้าเราทําบุญให้ทานแล้วประกอบไปด้วยจาคะคือการสละการปล่อยหรือการละความตรนี่แบบนี้ก็สามารถที่จะไปเกิดเป็นเทวดาและเป็นเทวดาที่เป็นอริยะสามารถที่จะไปตรัสรู้ในภพภูมิของเทวดาได้ถ้าเราสามารถที่จะให้ทานเพื่อการสละเพื่อการปล่อย แต่ทีนี้บางท่านเองก็อาจจะไม่มีทรัพย์สินเงินทองในการที่จะทําบุญให้ทานพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการที่เรานั้นถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะก็ยังได้บุญมากกว่าการที่เราให้สิ่งของต่างๆด้วยหรือเราเองเป็นผู้ที่รักษาศีลห้าอย่างเช่นเราเองไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่มีความโลภ อยากจะได้ของของคนอื่นที่เขาไม่ได้ให้หรือไม่ประพฤติผิดในการมตั้งหลายเราไม่พูดโกหกเราไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทการรักษาสินห้าแบบนี้ก็เป็นมหมาทานเป็นการมีเมตตาเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นถ้าเราไม่มีเงินทองไม่มีสิ่งของในการทำบุญให้ทานที่เป็นอามิตรทานหรือการให้สิ่งของต่าง เราเองก็รักษาสินห้าเพื่อเป็นหมาทานได้และก็เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ด้วยหรือบางท่านเองถ้าอยากจะทำบุญให้ทานที่สูงกว่าศินห้าก็คือการเจริญเมตตานั่นเองการเจริญเมตตาก็อย่างเช่นใครจะดา่าใครจะว่าเราเราก็ไม่มีความโกรธไม่มีความแค้นเคืองเราเป็นผู้ที่มีความเกื้อกูลมีความเมตตา ถ้าเราสามารถเจริญเมตตาภาวนาแบบนี้ได้มันก็จะได้บุญได้อนิสงฆ์มากหรือถ้าเรามีปัญญาที่สามารถพินิษพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเช่นตาไปเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดแล้วเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งเหล่านี้เห็นความเปลี่ยนไปเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันแตกสลายได้มันไม่มีตัวตนมันเป็นอนัตตาการมีปัญญาเห็นการเกิดดับแบบนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบนี้อันนี้เรียกว่าการทำบุญที่สูงที่สุดเพราะการทำบุญแบบนี้ถ้าพินิษพิจารณาเห็นแบบนี้อยู่ตลอดก็เป็นหนทางที่จะนำพาให้หลุดพ้นจากสังสารวัตนี้ได้ ดังนั้นการทำบุญของเราที่มันยังไม่ส่งผลณนะปัจจุบันยังไม่ส่งผลณนะตอนนี้มันก็อาจจะรอส่งผลในเวลาต่อมาและในเวลาต่อมาอีกก็ได้ดังนั้นหลายๆท่านเองที่รอบุญส่งผลก็ต้องใจเย็นๆเ,เพราะว่าการกระทำของเรานั้นบางทีเราเองก็อาจจะไม่ได้ทำบุญให้ทานอยู่ตลอดเวลาและการทำบุญให้ทานของเรานั้น เราเองก็อาจจะทํากับสัตว์เดรัจฉานบ้างอาจจะทํากับคนทุกศินบ้างอาจจะทํากับคนมีศินบ้างดังนั้นผลบุญหรือวิบากกรรมดีนี้บางทีมันอาจจะส่งผลน้อยบางทีมันก็อาจจะส่งผลมากก็อยู่ที่เหตุปัจจัยว่าการที่เราทําบุญนั้นเราทํากับใครด้วยก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านน,นะครับที่อยากรู้ว่า การทำบุญให้ทานทุกๆวนันทำไมชีวิตจึงไม่ดีขึ้น